นะครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักเล็กน้อยนะครับผมนะครับทิวทัศน์ครับประกรณ์กิติเลิศพัฒนากุลครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับตลอดทั้ง 3 วันเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ แจ้งเรื่อง PDPA สักเล็กน้อยนะครับ ผมสำหรับภายในวันนี้นะครับ โดยภายในงานนะครับจะมีการบันทึกภาพและวิดีโอนะครับ เพื่อใช้ในการโปรโมทผ่านสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ทุกช่องทางนะครับ จึงขออนุญาตทุกๆคนนะครับณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับกล่าวถึงบรรยากาศภายในงานกันสักเล็กน้อยนะครับผมวันนี้นะครับโอ้โหคนหนาแน่นมากนะครับครึกครื้นมากนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับของน้องๆนะครับ กลุ่มโรงเรียนต่างๆนะครับ ผมจากหลาย ๆ โรงเรียนเลยครับรวมไปถึงนะครับการแสดงนะครับจาก คอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเย็นเต็ดนะครับ หรือว่าเรซี่ล็อกซี่และก็แซมแบ็คครับรวมถึงยังมีกิจกรรมดีๆนะครับ และก็โปรโมชั่นนะครับต่างๆ จากทาง Isuzu นะครับให้ทุกคนได้จับจองและก็เลือกชมกันนะครับในบูธของ Isuzu นะครับ ซึ่งภายในงานของเรานะครับ เมื่อวันที่ 14 ธันวานะครับ หรือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผมจะมีการประกวดสุนัขครับก็คือกิจกรรม Fancy Dog Runway นะครับซึ่งเราได้ผู้ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับในเมื่อวานนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับของน้องๆ รวมไปถึงศิลปินเย็นเต็ดนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับ เจอแน่นอนครับผมแต่ต้องขออนุญาตพูดถึงสถานที่จัดงานสักเล็กน้อยครับ ในวันนี้นะครับทุกท่านกำลังอยู่ที่ตลาด Z1 Night Market นะครับจังหวัดลพบุรีครับนะครับเป็นตลาดที่มีของกินเยอะมากเลยครับนะครับ เดินไปเดินมามีของกินเยอะมากนะครับ เมื่อกี้นะครับทิวทัศน์เองนะครับ เดินไปนะครับโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทานอะไรดีนะครับ แต่ขนาดเลือกไม่ถูกนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหของเต็มไม้เต็มมือมากเลยนะครับ ของสดอร่อยและก็ราคาเข้าถึงทุกๆคนนะครับ กลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมถึงพี่ๆวัยทำงานทุกคนนะครับ ก็เลยเลือกสถานที่นี้เนี่ยในการมาเป็นเที่ยวช็อปกินนะครับกับงานของเราด้วยนะครับผมนะครับและในช่วงนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนนะครับก็อยากจะพบกับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ ดังนั้นนะครับทิวทัศน์เองนะครับ ขออนุญาตดึงเข้าสู่ช่วงพิธีการกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องสวัสดีท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขอกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานสักเล็กน้อยนะครับ ผมสำหรับโครงการนี้นะครับ ผมเทศกาลกินช็อปเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีในวันนี้นะครับ ผมโดยวัตถุประสงค์ในการจัดงานของพวกเรานะครับ ต้องเรียนแจ้งทุกๆท่านก่อนนะครับ ว่าพวกเรานะครับเป็นนักศึกษานะครับ ชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ ซึ่งเรานะครับมาจัดงานที่ตลาด Z1 จังหวัดลพบุรีของเรานะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานของเรานะครับ ข้อที่1เลยครับผมอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นนะครับของจังหวัดลพบุรีนะครับ และก็เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการครับ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ในจังหวัดลพบุรีครับผม อีกทั้งนะครับเราอยากจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ ให้กับสถานที่จัดงานนะครับ ก็คือตลาด Z1 Night Market ลพบุรีของเรานะครับ แล้วก็อยากจะ เพิ่มนะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับสถานที่การจัดงานนะครับ แล้วก็อีกทางนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับ ความสามารถนะครับของเด็กๆนะครับ กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาของจังหวัดลพบุรีนะครับผม โดยทางเรานะครับหวังว่าไม่มากก็น้อยนะครับ งานของเรานะครับจะช่วยเหลือทุกๆคนได้นะครับผม ซึ่งคราวนี้นะครับผมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับผมเราจัดด้วยกันตลอดทั้ง 3 วันนะครับก็คือวันที่ 14 ครับ 15 และก็ 16 ธันวาคมนะครับโดยกิจกรรมต่างๆนะครับในวันที่ 14 นะครับที่ผ่านมานะครับเรามีกิจกรรมการประกวดนะครับสุนัขนะครับ Fancy Dog Runway ครับแล้วก็การแสดงของน้องๆโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับและในวันนี้นะครับผมเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ให้เกียรติจากทางท่านผู้ใหญ่นะครับผมรวมไปถึงการแสดงนะครับคอนเสิร์ตนะครับจากวงเย็นเตะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 16 ธันวาคมนะครับเราจะมีนะครับ special พิเศษครับผมก็คือมิสแกรนด์ลพบุรีนะครับจะมาเยือนที่ตลาด Z1 และก็งานของเรานะครับรวมไปถึงนะครับสุดยอดเลยครับศิลปินของเราครับเรซี่ร็อกซี่และก็แซมแบ็กนะครับผม โดยกิจกรรมคร่าวๆของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับขออนุญาตดึงเข้าสู่ช่วงพิธีการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ โดยหลังจากนี้นะครับผมจะขออนุญาตทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีการเปิดงานนะครับโดยผมนะครับจะเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับขึ้นมาเปิดงานร่วมกันบนเวทีนะครับผมโดยขออนุญาตนะครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญนะครับนางอาดีนะครับกิจสภาพนะครับผู้อำนวยสำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยจังหวัดลพบุรีนะครับแต่วันนี้นะครับท่านติดภารกิจนะครับก็ขอเรียนเชิญนางสาวแพรสวีครับนวลเพชรพนักงานการตลาด 5 สำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยจังหวัดลพบุรีครับขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณพงศธรชัยชนะพานิชประธานหอการค้าจังหวัดลพบุรีครับขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญพลตรีนพรัตน์แป้นแก้ว นายกสมาคมทหารผ่านศึกเขตลพบุรีนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ท่านติดภารกิจเหมือนกันนะครับ จึงขอกราบเรียนเชิญดร.ณพลแสงสกุลเลขาและผู้ครองตำแหน่งนายกสมาคมฟุตซอลแห่งประเทศไทยและจังหวัดลพบุรีครับ ท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญพันเอกสง่าเพชรวารีผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดลพบุรีแห่งประเทศไทยครับผม ลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณชนินทร์ สิริพานิชประธาน YEC จังหวัดลพบุรีครับผม ลำดับถัดไปครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณซันสิริสินผู้อำนวยความสะดวกสถานที่จัดงานและเจ้าของตลาดZ1 ไนท์มาร์เก็ตจังหวัดลพบุรีครับ ท่านต่อไปนะครับอีก2ท่านนะครับเป็นอาจารย์ที่น่ารักของพวกเรานะครับ ท่านแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ดรรุจิภาสบุญสำเร็จ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและหัวหน้าสาขาวิชาการผลิตและการจัดการอีเวนต์คณะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ และท่านสุดท้ายของเรานะครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ดรสุวดีบุญจมาจริตนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาการจัดการท่องเที่ยวและนวัตกรรมบริการ คณะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ นะครับขอกราบสวัสดีทุกๆท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับโอ้โหถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับและตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานของเรานะครับเดี๋ยวรอทีมงานของเราสักครู่หนึ่งนะครับเราจะส่งมอบสัญลักษณ์นะครับของงานเรานะครับก็คือพระจันทร์นะครับให้กับทุกๆท่านนะครับผม ครับผมเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เราจะนับเขาน์ดาวน์นะครับ 5 วินาทีถอยหลังนะครับ แล้วรบกวนทุกๆท่านนะครับ ชูพระจันทร์ขึ้นฟ้านะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการส่งพลังให้กับพระจันทร์ของเรานะครับ และเริ่มต้นเปิดงานของเรานะครับ และเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมกันครับ 5 4 3 2 1 นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เทศกาลกินช็อปเที่ยวนะครับ Midnight and Moonlight Fair นะครับผมที่ตลาด Z1 ลพบุรีนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะครับผมเป็นการผนึกกำลังกันระหว่างมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและก็หลาย ๆ หน่วยงานนะครับผม ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการได้ยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการถ่ายรูปสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมโดยช็อตแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะขอทุกๆท่านนะครับ ถือพระจันทร์นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของงานเรากันสักเล็กน้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งนะครับขออนุญาตทุกๆท่านนะครับ โดยไม่มีพระจันทร์นะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานเราเก็บสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันอีกสักหนึ่งช็อตนะครับ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทุกๆท่านนะครับ และงานเทศกาลกินช็อปเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเชิญทุกๆท่านนะครับ ลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับผม โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพิธีการเปิดงานของเรานะครับผมที่ตลาด Z1 นะครับกับงานเทศกาลกินช็อปเที่ยวครับ Midnight and Moonlight Fair นะครับผมนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องกันไปยาวๆนะครับ จนถึงช่วงดึกเลยนะครับผมโดยเราจะมีการแสดงลูกทุ่งนะครับจากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับผม และก็การแสดงดนตรีสดนะครับจากโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาครับและปิดท้ายนะครับพิเศษสุดๆครับสำหรับทุกคนนะครับก็คือคอนเสิร์ตนะครับจากวงเย็นเต็ดนะครับที่ทุกคนรอคอยอยู่แน่นอนนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมทิวทัศน์ครับขออนุญาตเบรกเวทีกันสักครู่แล้วเดี๋ยวพบกับกิจกรรมช่วงหน้านะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ